วันนี้เรายกทัพสัตว์ไขลานมาให้น้องๆชมกันค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมาก เริ่มจากน้องหมาไขลานมาทั้งหมด ห้า สีค่ะ ตาแป๋วน่ารักมากๆ ไปต่อกันกับน้องผึ้งไขลานที่มีทั้งหมด ห้า สี ปีกจะขยับและหัวผึ้งจะขยับดุกดิกน่ารักสุดๆเลย ต่อมาเป็นน้องปลาไขลานทั้งหมด เจ็ด สี ปลาจะขยับครีบว่ายไปมามีลูกเล่นสุดๆ น้องๆต้องชอบแน่นอนค่ะ แล้วเราก็พบกับเป็ดไขลานทั้งหมด สาม สีตัวหมุนไขลานด้านใต้ เป็ดจะตีปีกไปมาหน้าตาน้องเป็ดน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือนกฮูกไขลานตัวกลมน่ารักมาก เล่นง่ายแค่กดหัวแล้วปล่อยนกฮูกวิ่งไปน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะน้องๆ พบกับฝูงไก่ไขลานทั้งสามสี หัวไก่จะโยกและกระพือปีกดุกดิกดูน่ารักขี้เล่นมากเลย และมาถึงตัวสุดท้ายไดโนเสาร์ไขลานหกสี ไดโนเสาร์จะวิ่งและหัวโยกเยกดุกดิกน่ารักสุดๆ ถ้าอยากได้เพื่อนเล่นต้องมีสักตัวติดบ้านแล้วค่ะน้องๆ